สวัสดีครับพบกับช่างนิกในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างนิกจะมานะครับผมสอนนะครับผมขั้นตอนต่างๆในการทำปลานึ่งแจ่วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมปลานะครับผมปลาสดๆเลยนะหลังจากนั้นนะครับผมกระเทียมนะครับผมประมาณ6กีบถึง7กีบนะครับผม ตำนะครับผมตำให้ละเอียดเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็เตรียมข่านะครับผมข่านะครับหั่น6แว่นนะครับผมแล้วก็ตะไคร้2หัวนะครับหั่นนะครับผมแล้วก็เอามาใส่รวมกันแล้วก็ตำเลยนะครับผมตำให้ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เราใส่เครื่องที่เราตำนะครับผม ลงไปที่ตัวปลานะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดของเราใส่ประมาณ 5-6 ใบนะครับผมหลังจากนั้นใส่เกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผม นี่นะครับใส่เกลือนะ หลังจากนั้นใส่รสดีนะครับผม ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่รสดีลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำมันหอยนะครับผม ประมาณ2ทัพพีนะครับผมหรือเฉลี่ยแล้วตัวละทัพพีถ้าเราทำตัวเดียวนะครับผมเครื่องปรุงนะครับผมก็แบ่งออกเป็นอย่างละทัพพีนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมทำการคลุกเคล้านะครับผมให้เข้าไปที่เนื้อปลานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใส่หม้อเตรียมพร้อมที่จะนึ่งได้เลยครับผม เพิ่มความหอมนะครับผมด้วย ต้นผักชีนะครับผม ลงไปด้วยนะ โอเค นี่นะครับผมทำการนึ่งเลยนะจัดไปครับ อย่าลืมนะครับผมนึ่งผักไปด้วยนะครับผมผักที่เราชอบนะใส่ลงไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมนะครับผม หอมกระเทียมพริกนะครับผมเพื่อทำการคั่วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมประมาณ7นะครับผม7กีบนะครับพริกก็ประมาณ20นะครับผมหรือว่า10แล้วแต่เห็นสมควรของเรานะครับชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับผมหัวหอมนะครับผม2หัวนะครับผมหั่น4ไว้นะครับผม เราก็จะมาตำนะครับผมเป็นน้ำจิ้มหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วนั่นเองนะครับผมโอเคนี่นะครับก็มีมะนาวนะครับน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผมแล้วก็ พริกที่เราคั่วไว้นะครับผมแล้วก็ผงนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะครับโอเคจัดไปนะครับผมเทลงไปในครกเลยนะครับ แล้วก็ทำการตำนะครับผม ทำการตำนะครับผม ผมจะชอบแบบขลุกขลิกนิดนึงนะครับผมไม่ให้มันแบบละเอียดมากนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผม จริงๆเครื่องปรุงก็ปรุงตามใจของเราได้เลยนะครับผมว่าเราชอบแบบไหนนะครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหรือว่าชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้เราก็ปรุงตามใจของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเช็คดูปลานะครับว้าวปลาสุกแล้ว นะครับผมเนื้อขาวแล้วนะครับผมกินได้นะครับ โอเคอันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปกินด้วยกันนะครับผมส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะครับใครสนใจต้องการทำตามอยากกินเมนูนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับผมโอเค
สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องสวบมับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมากินนะครับผมนี่นะครับผมนึ่งปลานะครับผมกับน้ำพริกนะครับผม น้ำพริกแจ่วนะครับผมแจ่วตัวนี้ผสม น้ำปลาร้าด้วยนะครับผมแล้วก็ผักลวกผักต้มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจัดไปนะครับผม นี่นะครับอันนี้ข้าวเหนียวนะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวนะร้อนๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงกว่านะครับผม จัดกันเลยนะครับโอ้โห เนื้อปลานะ หวานจ่อยอย่างเนื้อปลา สุด วันนี้มากินอยู่บ้านนะครับผม กินอยู่หน้าบ้านเลยวันนี้นะครับผม ปกติก็จะกินอยู่ที่ทำงานนะครับนี่นะครับ กินด้วยกันครับผม เห็นครับ เหน็บกับข้าวเหนียวเลยครับ จัดกับตำลึง บวบงู หวานนะตอนเนี้ย วันนี้แบบลมเย็นดีมากเลยครับ ข้าวเหนียวนะ กับเนื้อปลา โอ้สุดยอด ม้วนกับกวางตุ้ง อ่อนๆ พี่น้องทุกคนกินด้วยกันนะครับ เผ็ดนะ วันนี้ ทำกับข้าวแต่เช้านะครับ ก็เลยได้มีเวลานะครับกินอยู่บ้านเลย เนื้อปลาก็สดๆเลยนะครับ อ่ะพี่น้องคำใหญ่ๆกินด้วยกัน ฝูงบินต่ำมาแล้ว ผักก็หวาน อร่อย ซัดกับข้าวเหนียว ชิมน้ำฉ่ำ ได้เลยอ่ะ มีกลางนิดนึงนะตรงนี้ โหเนื้อปลา สดไม่สดมั้ง คือเนื้อมันยังดิ้นอยู่เลยครับ ตอนที่เรากินอ่ะไอตอนที่เราทำอ่ะ อร่อยนะครับ ทำปลาต้องทำจากคาวนะ ปลามันคาวอร่อย ตำลึง ลมดีครับวันนี้ นี่เลยครับ ข้าวเหนียวนะเนื้อปลา ยั่วๆเลย ดูเนื้อปลา มันสดมาก กวางตุ้งอ่ะ ร่วงร่วงร่วง หวานใจ น้ำพริกก็เข้ากันดี เยิ้มๆเลย หมดไปแล้วครึ่งนึงนะครับ ว้าว จั่วเนื้อปลาก่อนนะครับ ฮึบ คำเร่งด่วน ตำลึง โคตรแซ่บนะครับ ใช้คำว่าโคตรแซ่บเลย จ้ำอย่างนี้เลย ฉ่ำๆนะ หนังมัน ลม วันนี้ลมดีครับ กินอยู่บ้าน ก่อนไปเข้าร้านตัดผมนะ จัดเมนู กินข้าวด้วยกันนะครับ เรามาจัดตรงพุงปลากันนะ เขาบอกว่าเป็นจุดที่ อร่อยที่สุด เพราะว่ามันจะมันเยอะนะ มันเยิ้มนะครับ ดูครับพุงปลา โคตรมันอ่ะ เข้ากับเครื่องมาก ดู สุดยอด อิ่มครับพี่น้อง อิ่ม เรียบร้อยครับผม ส่วนใหญ่ช่างนี้ก็ กินไม่ค่อยหมดหรอกนะครับผมเหมือนเดิมกินแค่พออิ่มนะครับผมแล้วกินให้รู้รสชาติว่ามันอร่อยผมว่ามันก็โอเคละไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับผมจะไม่ฝืนนะครับถ้าผมอิ่มแล้วผมก็โอเคอะไรเนี่ยนะครับผมโอเคครับ ใครนะครับผมต้องการอยากจะทำเมนูนี้กินนะครับผมก็ขั้นตอนและวิธีการทำนะครับผมอยู่ในคลิปเบื้องต้นเลยนะครับผมต้นคลิปนะครับผมลองดูคร่าวๆนะครับผมแล้วก็เมนูนี้ก็คือผมว่า น่าสนใจเลยนะครับผมเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับผมบ้านๆนะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผม แนะนำนะถ้าปลานี้ให้เป็นปลาสดๆหน่อยนะครับผมจะอร่อยมากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ ช่างนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมในช่อง YouTube สวบมับน้ำพริกปลาทูของช่างนิกด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ทุกช่องทางของช่างนิกด้วยนะครับผมมี TikTok นะครับผมช่องสวบมับนะครับผมแล้วก็ มีเพจ Facebook นะครับผมสวบมับนะครับผม ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามทุกช่องทางของช่างนิกด้วยนะครับผมวันนี้ก็ช่างนิกก็อิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ